ถ้าคอนโดถล่มเราในฐานะเจ้าของห้องจะเหลืออะไรบ้าง สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับ Livable ห้องนั่งเล่นที่เราจะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันเรื่องอสังหา เมือง แล้วก็ผู้คน วันนี้นะคะเราก็จะพูดคุยในหัวข้อที่ว่าถ้าคอนโดถล่มเราในฐานะเจ้าของห้องที่ถือกรรมสิทธิ์จะเหลืออะไรบ้าง การซื้อคอนโดเป็นการซื้อสินทรัพย์กลางอากาศจริงหรือเปล่า ถ้าถล่มแล้วจะไม่ได้อะไรเลยจริงหรือเปล่า คือ หัวข้อในวันนี้ค่ะ มันมาจากที่ว่าช่วงนี้เราก็เสพข่าวระหว่างสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนเนาะ แล้วเราก็จะเห็นภาพที่บ้านเมืองยูเครนเนี่ยตึกถล่มมากมาย บอกตามตรงว่าเสียดายแทนนะคะ เลยเกิดจินตนาการขึ้นว่าถ้าเกิดเหตุอย่างนี้ในกรุงเทพจริงๆขึ้นมา ตึกที่เรามี ตึกที่เราซื้อเนี่ย คอนโดที่เราซื้อไว้เนี่ย มัน ถล่มขึ้นมาเหมือนกัน แต่ว่าเรารอดชีวิตมาได้นะ เราจะหลงเหลืออะไรบ้าง สิ่งที่เราเหลือแน่นอนเลยนะคะ ก็คือกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินส่วนกลาง ซึ่งหมายความว่า มันหมายถึงตัวเนื้อที่ดินเองด้วย เราก็ยังมีสิทธิ์ในนั้นอยู่ ถ้าเกิดเหตุอย่างนั้นจริงๆ คาดว่า จะมีการประชุมระหว่างลูกบ้านนะคะ แล้วก็ลงมติกันว่าจะเอายังไงต่อ ซึ่งก็น่าจะมี option อยู่2 option หลักๆ ก็คือ 1. ขายที่ดินแล้วก็แบ่งเงินกันตามสัดส่วนที่ครอบครองนะคะ 2. ถ้ามีมติว่าก่อสร้างอาคารขึ้นมาใหม่ ทุกคนก็ต้องลงเงินค่าก่อสร้างตามสัดส่วนเช่นเดียวกัน ทีนี้เนี่ยถ้าอยากรู้ว่าเรามีกรรมสิทธิ์เท่าไหร่จากสัดส่วนทั้งหมดจากพื้นที่ขายทั้งหมด มันจะเป็นสัดส่วนระหว่างพื้นที่ห้องของเรานะคะ ตามอช.แล้วก็จากสัดส่วนพื้นที่ขายทั้งตึกสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าสัดส่วนของตัวเองมีกี่เปอร์เซ็นต์จากทั้งหมดทั้งตึกนะคะ รู้เลยนะคะว่าไม่ค่อยเข้าประชุมลูกบ้านประจำปี แต่ถ้าเข้าบ้างไม่เข้าบ้างเลยทำให้ไม่รู้เนี่ย ก็ไม่เป็นไร สามารถไปหยิบเอกสารนะคะ หนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุด มองลงมาทางด้านล่าง มันจะมีคำที่เขียนว่าบรรทัดล่างๆนะคะ เขียนว่าอัตราส่วนแห่งกรรมสิทธิ์ในทรัพย์ส่วนกลางจำนวน x ส่วนใน y ส่วน ตรงนี้แหละค่ะ เช่น ถ้าเรามี ห้องเรา 100 ตารางเมตร พื้นที่ขายทั้งหมด 10,000 ตารางเมตร ก็เท่ากับว่าเรามี 1% จากทั้งหมด ทีนี้ถ้าผลออกมาว่าทุกคนตัดสินใจขายมติจากในที่ประชุม แล้วเราจะเหลือเงินเท่าไหร่จากการขายที่ดิน ก็สามารถนะคะไปเช็คราคาประเมินที่ดินของเราณวันนี้ โดยการเข้าไปใน Google เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์ง่ายๆว่าเช็คราคาประเมินที่ดิน ก็จะมีเว็บของกรมธนารักษ์ ซึ่งเป็นราคาประเมินกลางของทางราชการนะคะ คลิกเข้าไปได้เลย แล้วเราก็กรอกเลขที่โฉนด ซึ่งเลขที่โฉนด ก็จะอยู่ด้านบนซ้ายของหนังสือกรรมสิทธิ์ห้องชุดนะคะ มันถ้าเกิดว่าเห็นตัวเลขเยอะๆก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าที่ดินกลางเมืองเนี่ยบางทีมันมาจากการที่เอเจนต์หรือนายหน้าหรือตอนที่ developer ซื้อค่ะ เขารวมแปลง 3-4 แปลง 5 แปลงขึ้นไป เพื่อมารวมกันเพื่อสร้างคอนโดเนาะ ก็เอาเลขตรงนี้แหละค่ะไป search ดูมันก็จะออกมาเป็นราคาประเมิน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นราคาที่เห็นก็เป็นราคาประเมินทางราชการ ไม่ใช่ราคาซื้อขายจริง ซึ่งที่ดินกลางเมืองส่วนใหญ่หรือที่ที่สวยๆเนี่ยค่ะ ถ้าไม่ใช่ที่แย่มากจริงๆอะราคาที่ซื้อขายจริงก็จะมากกว่าราคาประเมินอยู่แล้ว แล้วถ้าเราอยากรู้ว่าราคาจริงๆมันน่าจะประมาณเท่าไหร่ ก็สามารถเข้าเว็บ search Google ได้เลยค่ะ พยายามหาตัวเปรียบเทียบเทียบเคียงที่อยู่ใน location ใกล้ๆกันในระยะใกล้ๆกันนะคะ ว่าเขาตั้งราคาขายที่เท่าไหร่ แต่ก็อย่าลืมว่าอันนั้นเป็นราคาที่ตั้งขาย ไม่ใช่ราคาที่ปิดการซื้อขายจริง เช่นตั้งที่วาละ 1.2 ล้าน อาจจะปิดจริงวาละล้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ทีเนี้ยพอเราเห็นแล้ว สมมุติว่าที่1ไร่ แล้วราคาประเมินออกมา1ไร่400ตารางวาเนาะ แล้วมีราคาประเมินออกมาที่ตารางวาละ1ล้านบาท ก็แปลว่าที่ดินแปลงเนี้ยมีมูลค่า400ล้านบาท แล้วเรามีกรรมสิทธิ์ 1% เราก็จะได้เงินที่เหลือจากการขายเนี่ยค่ะ4ล้านบาท ก็หวังว่าทุกคนจะเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่าการซื้อคอนโดเนี่ยมันไม่ใช่การซื้ออากาศอย่างเดียว เราก็ยังมีกรรมสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นด้วย โดยเฉพาะถ้าเป็นที่กลางเมืองเนี่ย ก็คือมันก็เหมือนการลงทุนที่ไม่ได้แบบว่าหายไปในอากาศ เพราะฉะนั้นเวลาได้ยินไอเดียหรือชุดความคิดนี้จากใคร เราก็จะค้านในใจหรือเถียงในใจตลอดนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีใครมองว่าการซื้อคอนโดเนี่ย เดี๋ยว 50 ปี 100 ปี ตึกก็จะต้องถล่ม หรือว่ามองว่าไม่มั่นคง เดี๋ยวก็จะต้องนั่นนู่นนี่ เอาจริงๆ เรามองว่ามันก็ไม่ต่างกับการที่คุณซื้อบ้าน เพราะจริงๆ ถ้าเกิดระเบิดหรือว่าเกิดอะไรมาถล่มขีปนาวุธใดๆก็ตามแต่ ตัวโครงสร้างบ้านคุณอ่ะก็ไม่อยู่เหมือนกัน สิ่งที่คุณเหลืออยู่ณท้ายที่สุดก็คือผืนดินที่ดินแค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นถ้ามองว่าอีก100ปีเนี่ยซื้อคอนโดไป เดี๋ยวทำให้แบบโครงสร้างพังทลายยังไงก็ต้องถล่ม ก็ มารอดูกัน แต่ที่แน่ๆณ day one ที่คุณซื้อ คอนโดเนี้ยแล้วผ่านไป100 ปี ถ้าสมมติตึกถล่มเพราะโครงสร้างจริงๆ เราก็มั่นใจว่ามูลค่าที่ดินทำให้คุณได้กำไรแน่นอน เพราะฉะนั้นก็หวังว่าทุกคนจะมีความเข้าใจว่าเราซื้อคอนโดเนี่ยเราไม่ได้ซื้อแค่ โครงสร้างกลางอากาศนะคะ แต่ที่หลักๆเนี่ยส่วนที่หายไปถ้าเกิดว่าตึกถล่มขึ้นมาจริงๆอ่ะก็คือมูลค่าของค่าก่อสร้างนั่นแหละที่หายไปแน่นอนเนาะ แล้วก็ในส่วนนี้ถ้ามันมีอะไรขึ้นมาไม่สามารถเรียกร้องจากใครได้นะคะ ไม่ว่าจาก developer หรือว่าไม่ว่าจะจาก ประกันภัยอัคคีภัยอะไรอย่างเงี้ย เพราะเขาไม่ได้ครอบคลุมในส่วนนี้ พอ developer เขาก็ รับประกันโครงสร้างแค่ระยะ 5 ปีแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่ได้ยาวนานไปถึงแบบ 50 60 100 ปีแน่นอน ก็สำหรับวันนี้นะคะ ประมาณนี้ถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ